ขอไลค์คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ ใครยังไม่กดติดตาม กดติดตามกันก่อนนะคะ หลอนสตอรี่ คำสาปแช่งจากผีตายโหง เรื่องหลอนๆเรื่องนี้ เกิดจากความรักแท้ๆ แต่เป็นความรักที่ไม่สมหวัง มีคนหนึ่งสมหวัง ก็จะมีอีกคนหนึ่งที่ไม่สมหวัง และก็คิดสั้นเมื่อผิดหวังจากความรัก แต่มันไม่ดีเลยที่ความผิดหวังของเขา เป็นการพรากชีวิตของตัวเอง และสาปแช่งอีกฝ่ายหนึ่ง ให้ทนทุกข์ทรมาน เรื่องของความรัก มันไม่เข้าใครออกใคร จะบังคับจิตใจกันก็ไม่ได้ คนที่เขาไม่รักจะบังคับให้เขารักมันก็ไม่ได้ ส่วนคนที่เขารัก จะบังคับให้เขาเลิกรัก มันก็ไม่ได้ มันจึงเกิดเรื่องหลอนๆเกิดขึ้น เรื่องนี้แม่เป็นคนเล่าให้ฟัง ยายเองก็รู้ถึงเหตุการณ์นี้ดี ตอนนั้นเราจึงไปซักไซ้ยายคะยั้นคะยอ ให้เล่าให้ฟังอยากรู้มากๆ เริ่มเรื่องเลยนะคะ ยายมีลูกทั้งหมด4คน แม่เราเป็นคนโต คนที่2คือน้าผู้หญิง สมมติว่าชื่อน้าน้อย คนที่3เป็นผู้ชาย สมมุติว่าชื่อน้าจ่อย ส่วนคนเล็กนี่ไม่ขอเล่านะคะ เพราะตอนนั้นน้ายังเล็กจำเหตุการณ์อะไรไม่ค่อยได้ คุณตาเสียตอนแม่อายุ15จบม.3 พอดี น้าน้อยอายุ14แต่หัวไม่ดีเลยต้องออกจากโรงเรียนตั้งแต่จบป.6 แม่ก็ไม่ได้เรียนต่อออกจากโรงเรียนมาช่วยยายทำนาเหมือนกัน แม่ต้องเป็นเสาหลักของครอบครัว พอหมดฤดูทำนา แม่จะพาน้าน้อยไปรับจ้างได้วันละไม่กี่สิบบาท มันหนักมากเลยสำหรับเด็กอายุ15ที่ต้องรับผิดชอบครอบครัว ยายเล่าว่าตอนที่แม่กับน้ายังสาว มีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่มาจีบมากหน้าหลายตา เรียกว่าหัวบันไดบ้านไม่เคยแห้งกันเลยทีเดียว ตอนนั้นยายคงสงสารแม่ที่ต้องทำงานงกๆ จึงเอ่ยกับแม่ว่าจะให้แต่งงานกับพ่อ ทั้งสองคนไม่ได้รักกันเลย ไม่เคยคุยกันด้วยซ้ำ แต่แม่ก็ไม่ปฏิเสธ เข้าใจดีว่าที่บ้านต้องการผู้นำ พ่อกับแม่โดนคลุมถุงชนให้แต่งงานกัน คุณยายก็รู้ดีว่าแม่รักผู้ชายคนอื่นอีกคนนึงที่แต่งงานกับพ่อ เพราะว่าจำเป็น ยายเห็นแม่ไม่มีความสุข จึงได้พูดไว้ว่าลูกสาวคนที่สองที่เหลือ จะรักใครชอบใครอยากแต่งกับใครก็จะไม่บังคับจิตใจลูกอีกแล้ว ส่วนน้าน้อยมีหนุ่มๆต่างบ้านต่างอำเภอมาจีบไม่เว้นวัน รวมถึงน้าน้อย หนุ่มบ้านเดียวกันรุ่นราวคราวเดียวกันกับน้าน้อย ยายเล่าว่าน้าอ่วมชอบน้าน้อยตั้งแต่อนุบาล ตอนเด็กๆน้าอ่วมได้เงินไปเรียนอาทิตย์ละ1 บาท ก็จะแบ่งมาให้น้าน้อย50 สตางค์ พอเริ่มโตเป็นหนุ่ม ได้อะไรมาก็มักจะเอามาส่งให้เสมอต้นเสมอปลายไม่เปลี่ยน แต่น้าน้อยกลับไม่เคยมีใจให้น้าอ่วมเลย แถมยังเป็นคนพูดจาแรงๆ คิดยังไงก็พูดไปอย่างนั้น มีหนุ่มต่างอำเภอคนหนึ่งมาจีบน้าน้อย เขาชื่อน้าพุธ น้าน้อยก็มีใจให้ จีบกันได้สักพัก น้าพุธบอกกับยายว่าจะให้แม่มาขอน้าน้อย ยายก็ถามความสมัครใจของลูกสาว น้าน้อยบอกยายว่าชอบน้าพุธอยู่เหมือนกัน ข่าวลือสะพัดเร็วมาก เหมือนดั่งลมพัดคลี่ ก่อนวันที่น้าพุธจะมาตกลงค่าสินสอด คืนนั้นน้าอ่วมได้มาหาน้าน้อยที่บ้าน เรียกอยู่นาน น้าน้อยก็ไม่ออกไปพบ ยายจึงบอกให้น้าน้อยออกไปคุยกับน้าอ่วมซะ คุยกับเขาให้ดีๆ บอกเขาดีๆ แม่ว่าเขาคงเข้าใจแหละ ยายบอก น้าน้อยก็ทำหน้าบูดหน้าบึ้งออกไปจากห้อง คืนนั้นยายยังไม่หลับ ยังได้ยินเสียงบทสนทนาของทั้งคู่ชัดเจน มึงมาทำไมไอ้อ่วม น้าอ่วมไม่อ้อมค้อม ยิงคำถามตรงๆเลยว่า น้าน้อยจะแต่งงานกับไอ้หนุ่มบ้านไกลคนนั้นจริงๆหรอ น้าน้อยก็ตอบไปว่าใช่ พรุ่งนี้เขาจะมาตกลงค่าสินสอด น้าอ่วมขอน้าน้อยว่า อย่าแต่งกับเขาเลยได้ไหม ฝ่ายนั้นให้สินสอดเท่าไหร่ น้าอ่วมจะให้มากกว่าเป็นเท่าตัว น้าน้อยเลยตัดรำคาญพูดตรงๆไปว่า ไม่เคยรักน้าอ่วมเลย ไม่เคยคิดจะรัก และชาตินี้ก็จะไม่รัก ต่อให้เหลือผู้ชายคนเดียวในโลกก็จะไม่เอาน้าอ่วมมาทำผัว น้าอ่วมเลยขู่น้าน้อยว่าจะผูกคอตาย และสั่งเสียไว้ว่าชาตินี้จะรักน้าน้อยคนเดียว และจะรักน้าน้อยทุกๆชาติไป น้าน้อยก็คิดว่าเป็นแค่คำขู่ น้าอ่วมคงไม่กล้าทำจริงๆ เลยไล่น้าอ่วมกลับบ้าน ส่วนน้าน้อยก็กลับเข้าห้องไปนอน ยายเองที่นอนแอบฟังอยู่นั้นก็ตกใจอยู่เหมือนกัน แต่ไม่คิดว่าน้าอ่วมจะรักแรงขนาดนี้ ขนาดยอมตายได้ พอรุ่งเช้ามีคนมาเล่าให้ฟังว่าน้าอ่วมผูกคอตาย ยายจึงรีบวิ่งไปดู ส่วนน้าน้อยก็ช็อกมากและกลัวมากไม่กล้าไปดู พอยายไปถึงบ้านน้าอ่วม เสียงร่ำไห้ระงมทั่วบ้าน คนยืนมุงกันเต็มถนนไปหมด สภาพศพตอนนั้น ตาถลน ลิ้นเหยียดยาว คลี่เยี่ยวเล็ดกางเกง สงสัยตายตั้งแต่เมื่อคืน และพบจดหมายลาตายหนึ่งฉบับ ที่น้าอ่วมเขียนไว้ก่อนตาย ในเช้าวันนั้น หมอผีก็มาทำพิธีกันบ้าน คล้ายๆกับพิธีปิดหมู่บ้าน คนในไม่ให้ออก คนนอกไม่ให้เข้า ตอนนั้นแม่เราตั้งท้องเราได้ประมาณ7 เดือน เป็นช่วงฤดูเกี่ยวข้าว พ่อกับแม่ไม่ได้กลับเข้าหมู่บ้านมาหลายวัน ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่พ่อจะตีข้าว น้าจ่อยกับเพื่อนก็มาอยู่ที่ทุ่งนากับแม่ ตั้งแต่ขนมัดข้าวเข้าลานกองกองกันไว้แล้ว หนุ่มๆวัยรุ่นก็จะช่วยกันตีข้าว เย็นวันนั้นแม่ทำกับข้าวที่เถียงนา แม่ถามน้าจ่อยว่าเพื่อนเอ็นมากันกี่คนน้าบอกแม่ว่าเพื่อนมาช่วย13คน แต่พอตอนมากินข้าวแม่นับยังไงก็นับได้แค่12คน จึงคิดว่า อีกคนนึงเขาคงไม่หิวข้าวเลยไม่ขึ้นมากิน กินข้าวเสร็จทุกคนลงมาตีข้าวในลานกันต่อ ตอนนั้นประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆได้ยินน้าจ่อยคุยกันว่าอยากสูบยาเส้นแต่ยาเส้นที่อยู่เถียงนา อยู่ตรงที่แม่นอน พอสิ้นเสียง มีมือมือหนึ่งมาจับมือแม่ มือนั้นเป็นมือที่เย็นมากแม่จึงหยิบห่อยาเส้นใส่มือไปให้เพราะคิดว่าคงเป็นเพื่อนน้าจ่อยที่มา แต่ก็แอบคิดในใจว่าทำไมมันมาเร็วนักวะ สักพักเวลาผ่านไปประมาณ 10-15 นาทีก็มีคนวิ่งมาที่เถียงนาและบอกว่า พี่ๆเอายาเส้นให้หน่อย เอาไปแล้วไงเมื่อกี้นี้ใครมาเอา เพื่อนน้าจ่อยบอกยังไม่มีใครมาเอานะนะ ทุกคนอยู่ที่ลานข้าวหมดผมก็เพิ่งวิ่งมาเนี่ย แม่มองไปที่ห่อยาเส้นมันยังวางอยู่ที่ข้างมุ้งเหมือนเดิมตรงที่แม่หยิบใส่มือนั้นไป แม่เองก็รู้แล้วและข่มตานอนจนเช้าแม่เล่าให้พ่อกับน้าจ่อยฟังถึงเรื่องเมื่อคืนที่แม่เจอ ทุกคนลงความเห็นเดียวกันว่าคงเป็นผีน้าอ่วมคงมาช่วยเพื่อนๆตีข้าว แม่จึงบอกน้าจ่อยลองนับดีๆซิว่าเพื่อนมากี่คนจะนับกี่รอบกี่รอบก็ได้12คนห้วย น้าจ่อยอุทานแล้วทำไมเมื่อคืนนับได้12คนวะ ส่วนทางบ้านยายพาน้าน้อยไปงานศพน้าอ่วม คนในงานมองน้าน้อยแปลกๆโดยเฉพาะญาติของน้าอ่วม ยายพาน้าน้อยเข้าไปช่วยงานในครัว มีคนพูดเข้าหูให้ได้ยินว่า นี่ไงผูกคอตายเพราะผู้หญิงคนนี้ล่ะ ต่างพากันซุบซิบนินทาจนน้าอยู่ไม่ได้รีบกลับบ้านยายเล่าว่าน้าน้อยเองก็รู้สึกผิดจนถึงวันเผาน้าน้อยกลัวมากขึ้นไปอีกวางดอกไม้จันทร์ไม่กล้ามองหน้าศพกลัวภาพติดตา ยายแอบมองนิดนึงเล่าว่าน้าอ่วมตายตาไม่หลับสัปเหร่อเอามือลูบปิดแล้วแต่ก็ปิดไม่มิดน่ากลัวมาก งานศพผ่านไปเหมือนทุกอย่างจะปกติ แต่น้าน้อยเป็นคนเหมือนจิตตกได้ยินเสียงอะไรก็กลัวไปหมดจะเข้าห้องน้ำแต่ละทียายต้องคอยมานั่งเฝ้าหน้าห้องน้ำตลอด ตอนนั้นแม่เราใกล้จะคลอดเราพอดีเกี่ยวข้าวเสร็จพอขนข้าวขึ้นเล้าเสร็จประมาณเดือนกว่าๆแม่ก็คลอดเรา สมัยนั้นไม่ได้ไปโรงพยาบาลค่ะยายเป็นหมอตำแยออกกันตรงชานเรือนเลยแม่เล่าว่าต้องเอารกเราไปฝังไว้ใต้บันไดบ้านแล้วเอาหนามโปะไว้หนาๆไม่อย่างนั้นกระสือจะมาขุด เป็นความเชื่อเรื่องฝังรกเพื่อให้คนคนนั้นไม่ลืมถิ่นฐานบ้านเกิด ตอนแม่อยู่ไฟที่ชานเรือน คืนแรกเลยประมาณ 2:00 ทุกคนในบ้านหลับหมดแล้ว แม่มองลอดไม้พื้น เป็นแสงไฟดวงสีส้มๆแดงๆ ตรงน้ำคลำข้างล่าง แม่ก็เลยเขี่ยขี้ไฟร้อนๆลงรูไปแล้วแสงก็ดับไป หลังจากนั้นไม่นานน้าน้อยก็แต่งงานกับน้าพุธ ทั้งเขยใหญ่เขยเล็กย้ายเข้ามาอยู่บ้านเดียวกัน ทุกอย่างเหมือนจะราบรื่นดี ยายได้ยินข่าวแว่วๆเรื่องเนื้อความในจดหมายลาตายของน้าอ่วม ทำนองว่าจะตามเอาสิ่งที่น้าน้อยรักมาอยู่ด้วย แต่จริงๆบ้านเราไม่มีใครได้อ่านจดหมายฉบับนั้นนะ เขามาเล่าให้ฟังทำนองว่าสาปแช่งน้าน้อย จะตามน้าน้อยไปทุกที่ ไม่มีใครแก้ไขอดีตได้น้าน้อยก็ทำได้แค่ไปวัดทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้น้าอ่วม ต่อมาไม่นานน้าน้อยก็ท้อง ตอนนั้นน้าพุธอยากออกเรือน เพราะยายแบ่งที่ทำกินให้แล้วคนละ20ไร่ และแบ่งที่ปลูกบ้านให้อีกต่างหาก แต่ตอนนั้นยายยังไม่ให้ออกเรือน เพราะน้าน้อยยังท้องอยู่ ไว้คลอดแล้วแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกแล้วค่อยย้ายออก ตอนนี้ให้อยู่กับยายไปก่อน แม้ว่าจริงๆแล้วเราจะเกิดก่อนน้อง13เดือน แต่น้าน้อยคลอดก่อนกำหนด อายุครรภ์ตอนนั้นได้แค่7เดือน น้องเกิดมาเป็นผู้หญิงตัวเล็กมาก และตอนคลอดก็ไม่ร้อง ป้อนนมก็ไม่กิน อยู่นิ่งๆ แต่ยังหายใจอยู่ แล้วสักพัก น้องก็หายใจรวยริน ยายอุ้มน้องวิ่งไปหาหมอธรรม เป่ากระหม่อม ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ตาหมอธรรมบอกกับยายว่าเขาแค้นแรงมากนะ แต่ฝั่งเราก็เหมือนมีของดีคุ้มครอง เขาจึงทำอะไรมากไม่ได้ ยายกระเตงหลานไปบ้านหมอธรรมอีกคนอีกหมู่บ้านหนึ่งเพื่อให้ช่วยเป่า เพราะยังมีหวังก็เหมือนเดิมอีก แล้วยายก็อุ้มหลานกลับบ้าน ยายก็เข้าไปปลอบใจน้าน้อย ทำใจเถอะลูกเอ้ย แล้วหันมาบอกน้าพุธให้ไปขุดหลุมเตรียมฝัง น้าน้อยกอดน้องร้องไห้ปริ่มจะขาดใจ อย่าเพิ่งฝังเลยนะแม่ ขอดูให้แน่ใจอีกสักคืนก่อน เผื่อลูกจะฟื้นคืน ยายก็สงสารนะเลยไม่ห้ามอะไร ตอนเย็นชาวบ้านได้ยินข่าว คนในหมู่บ้านก็มาถามไถ่กัน มียายคนนึงแนะนำให้ไปเป่ากับลุงคนนึง แกไม่ใช่หมอธรรมนะ แต่แกมีวิชาคาถาและไม่เปิดสำนัก เอาวะ ไม่มีอะไรจะเสียและลองดู ยายก็กระเตงหลานไปอีก ลุงแกสวดคาถาสักพัก อมน้ำมันพ่นลงบนร่างน้อยๆ เสียงก็ร้องจ้าออกมาทันที คลี่เยี่ยวราดตรงนั้นเลย พอกลับมาบ้านก็เหมือนปกติ เพราะตั้งแต่ลุงคนนั้น แกบอกว่าลูกของน้าน้อยเป็นลูกสาวของลุงแก น้องจะได้แข็งแรงและอยู่เย็นเป็นสุข แต่ก่อนคนเข้าคนแก่โบราณจะเรียกโรคนี้ว่ากำเริบ พอน้องเริ่มโตประมาณ1 ขวบน้าพุธก็พาน้าน้อยออกเรือนมาอยู่นาไกลจากบ้านประมาณ3 กิโล แต่ก่อนไม่มีรถนะคะต้องเดินเอา ดินลูกรังแดงๆฝุ่นตลบ ผ่านป่าผ่านหนองผ่านทุ่งอยู่เรื่อยๆมาประมาณ 7-8 ปีน้าน้อยก็ท้องอีกแกก็ดีใจมากเพราะตั้งแต่อยู่กินกับน้าพุธน้าน้อยไม่เคยคุมกำเนิดเลย น้าน้อยท้องได้อีก3 เดือนกำลังจะเข้าเดือนที่4คืนนั้นน้าน้อยฝันเห็นน้าอ่วมมายืนอยู่หน้าบ้านเหมือนเข้ามาในบ้านไม่ได้ จ้องมองมาที่น้าน้อยตาเขม็ง แล้วอยู่ๆน้าอ่วมก็ยิ้มแต่เป็นรอยยิ้มที่น่ากลัวมากแล้วอยู่ๆคอก็หักพับลงตาถลนออกมาแต่ปากยังยิ้มอยู่ น้าน้อยสะดุ้งตื่น และคืนนั้นก็ไม่กล้านอนต่อ เช้ามาน้าก็มาเล่าให้แม่เราฟังแม่เราก็ปลอบน้องไปว่ามันไม่มีอะไรหรอกมันเป็นแค่ความฝัน สายมาหน่อยประมาณ 11 โมงกว่าๆน้องวิ่งมาเรียกแม่เราที่บ้านบอกว่าน้าน้อยปวดท้องแม่รีบวิ่งไปภาพที่เห็นคือน้านั่งอยู่บนพื้นห้องน้ำเลือดท่วมขาเป็นกองๆเหม็นกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งแม่จึงรีบพาน้าไปโรงพยาบาลสรุปเด็กเสียชีวิตหมอถามว่าได้ล้มหรือเปล่าน้าบอกว่าไม่ได้ล้มปวดท้องเข้าห้องน้ำเฉยๆพอเดินเข้าไป ยังไม่ทันจะถึงโถส้วมเลยเลือดก็ไหลออกมาไม่หยุด หมอก็ตรวจร่างกายปรากฏว่ามดลูกก็ปกติดีแต่หมอให้พักฟื้นก่อนแล้วก็กินยาบำรุงให้แข็งแรงปีต่อมาน้าน้อยก็ท้องอีกรอบ แล้วก็เหมือนหนังม้วนเก่าเลยพอเข้าเดือนที่4ก็แท้งอีก เหมือนว่าพอจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับตัวเองน้าน้อยจะต้องฝันเห็นน้าอ่วมทุกครั้ง พอจนเราเริ่มโตจำความได้และพอรู้เรื่องบ้างตอนนั้นเราอยู่ประมาณป.6 น้าน้อยมาที่บ้านเราตั้งแต่เช้าร้องไห้มาด้วยเราก็งงๆคือตอนนั้นเราไม่รู้ว่าน้าท้องอีก3 ปีซ้อน น้าท้องติดติดกันแต่ก็แท้งทุกครั้ง น้ามีความหวังเพราะอยากมีลูกอีกที่ร้องไห้มาหาแม่ตั้งแต่เช้าเพราะเมื่อคืนฝันว่าน้าอ่วมมายืนหัวเราะที่หน้าบ้านอีกแล้ว แม่รีบพาน้าน้อยมาหายายในหมู่บ้านยายเอาที่นอนมาปูแล้วให้น้าน้อยนอนอยู่เฉยๆยายกับแม่นั่งเฝ้าอยู่ตลอดกลัวว่าจะเกิดอะไรไม่ดีขึ้นกับน้าอีก แต่แล้วก็เป็นอย่างที่ทุกคนคิดครั้งนี้น้าไม่ได้ปวดท้องแต่อยู่ดีๆก็มีเลือดไหลออกมาเอง วินาทีนั้นยายกับแม่ต่างมองหน้ากัน ยายตะโกนให้น้าพุธรีบเหมารถพาน้าน้อยไปส่งโรงพยาบาล สรุปวันนั้นก็ไปไม่ทันอีกตามเคย บ้านเรากับโรงพยาบาลห่างกันประมาณ3 กิโลเมตรน้าน้อยร่ำไห้หมดหวังด่าสาดเสียเทเสีย ต้องการอะไรทำไมมาจองเวรจองกรรมกู ต่อมาน้าก็ให้หมอฉีดยาคุมไว้เลย แกบอกว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจอีก ผ่านมาอีกหลายปี ตอนนั้นเราอายุ 14 น้องลูกของน้าน้อยอายุ 13 มีโรงงานจะมาเปิดแถวบ้านนพุทธ โรงงานกว้านซื้อที่ดินแถวนั้นเกือบ100 ไร่ และที่นาของนพุทธก็ติดไปด้วย ตอนนั้นเราไม่รู้ว่านพุทธมีที่อยู่กี่ไร่ ย่าบอกว่าขายที่ได้เงินประมาณ3 ล้าน แบ่งให้นพุทธกับน้องสาวคนละราวๆ700,000 บาท ตอนนั้นนพุทธกลัวย่าจะรู้ว่ามีเงิน ก็โกหกพี่น้องไปว่าย่าแบ่งให้คนละ100,000 กว่าบาท น้าน้อยกับผัวกลัวเรื่องพี่น้องจะไปยืมเงินนะคะ เหมือนว่าทุกอย่างจะดีแล้ว มีเงินมีทองมากมาย นพุทธเอาเงินไปซื้อวัวมาเลี้ยงฝูงใหญ่ ลงทุนไป140,000 กว่าบาท เลี้ยงไปได้ประมาณปีกว่าๆ นพุทธอยากไปทำงานเมืองนอก มีนายหน้ามาติดต่อ ก็เลยขายวัวฝูงนั้นในราคาถูกๆไป 60,000 บาท ขายแบบขาดทุนย่อยยับ มีคนในหมู่บ้านที่ไปต่างประเทศพร้อมกัน7 คน ทำเรื่องอยู่นาน ถ่ายรูปถ่ายนู่นถ่ายนี่อยู่หลายอาทิตย์ และนายหน้าก็มาเก็บเงินก่อน คนละประมาณ100,000 กว่าบาท แล้วนายหน้าก็หายไปกับสายลมและแสงแดด ในปีเดียวกัน เงินก้อนที่ขายที่ได้ นพุทธเอาเงินมาซื้อรถไถแบบเดินตาม จอดไว้ใต้ถุนบ้าน ปรากฏว่าก็หายอีก ยายเริ่มจะไม่ไหว พาน้าน้อยกับน้าพุทธไปดูดวงกับพระ พระท่านบอกแค่ว่า เขายังไม่ได้ไปไหนนะโยม เพียงเท่านี้ก็รู้แล้วว่าคำสาปแช่งจะคงอยู่กับน้าน้อยตลอดไป ขอเพื่อนๆมาช่วยกันให้คะแนนความหลอนหน่อยค่ะ เต็ม5กะโหลก ให้กี่กะโหลกกันคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามมากดติดตามไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปหลอนๆต่อๆไปค่ะ